เอกชน ยังไม่สอดคล้องกับอนุสัญญาทั้งสองฉบับ ทั้งนี้เป็นที่ทราบกันว่า ประเทศไทยเป็นหนึ่งใน 42 สมาชิกเริ่มแรก ขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ และเป็นที่ตั้งของสำนักงานองค์การแรงงานระหว่างประเทศประจำภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก ประเทศไทยเป็นหนึ่งในกลุ่มประเทศที่มีรายได้ระดับกลาง และมีบทบาทสำคัญในกลุ่มประเทศอาเซียน ประเทศไทยในฐานะสมาชิกขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ และให้การรับรองข้อเรียกร้องของการประชุมแรงงานระหว่างประเทศ ที่จะให้สัตยาบันใน8อนุสัญญาหลักขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ ภายในปีพ.ศ. 2558 มาตรา 63 มาตรา 64 และมาตรา 67 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ได้รับรองสิทธิและเสรีภาพของบุคคลในการก่อตั้งองค์กร ประเทศไทยมีพันธะในการยกระดับมาตรฐานแรงงานในสถานที่ทำงานเพื่อก้าวไปสู่ระดับสากล รัฐบาลให้คำมั่นสัญญาเรื่องของอนุสัญญาว่าด้วยเสรีภาพในการสมาคม และสิทธิในการเจรจาต่อรองในเวทีระดับนานาชาติหลายแห่ง เช่น Universal Periodic Review Report ของคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติในเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2554 ภายหลังจากการอภิปรายเชิงลึกและการวิเคราะห์ข้อคิดเห็นในการนำเสนอของผู้เชี่ยวชาญในงานประชุมองค์การแรงงานระหว่างประเทศไทยระหว่างประเทศสหภาพแรงงานไทยว่าด้วยเรื่องการให้สัตยาบันและการปฏิบัติตามอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศฉบับที่ 87 และ 98 ที่โรงแรมอมรีวอเตอร์แกตกรุงเทพในวันที่ 29 30 สิงหาคม 2555 สหภาพแรงงานระดับชาติ 13 องค์กร ประกอบด้วย สภาองค์การลูกจ้างสภาแรงงานแห่งประเทศไทย สภาองค์การลูกจ้างสภาแรงงานอุตสาหกรรมเอกชน สภาองค์การลูกจ้างแรงงานแห่งประเทศไทย สภาองค์การลูกจ้างสมาพันธ์แรงงานแห่งประเทศไทย สภาองค์การลูกจ้างแรงงานเสรีแห่งชาติ สภาองค์การลูกจ้างสภาลูกจ้างแห่งชาติ สภาองค์การลูกจ้างพัฒนาแรงงานแห่งประเทศไทย สภาองค์การลูกจ้างสภาศูนย์กลางแรงงานแห่งประเทศไทย สภาองค์การลูกจ้างแห่งชาติ สภาองค์การลูกจ้างแรงงานสัมพันธ์แห่งประเทศไทย สภาองค์การลูกจ้างสภาแรงงานอิสระแห่งประเทศไทย สภาองค์การลูกจ้างองค์การแรงงานแห่งประเทศไทย สภาองค์การลูกจ้างแรงงานยานยนต์แห่งประเทศไทย รวมถึงสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์และคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย ได้ร่วมมือกันและได้ให้คำมั่น ว่า จะดำเนินการผลักดัน กิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง ด้วยความสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียว และจะขยายขอบเขตออกไปยังระดับจังหวัด เพื่อให้ได้แรงสนับสนุนจากแรงงานในระดับพื้นที่และสังคมโดยทั่วกันให้ได้ ด้วยเหตุนี้ เราจึงมีข้อเรียกร้องให้ทางรัฐบาลให้คำมั่นสัญญาอีกครั้งต่อการสนับสนุนแผนปฏิบัติการ ที่มีเป้าประสงค์ดังต่อไปนี้ ในประการแรก รัฐบาลต้องกำหนดระยะเวลาที่แน่นอนในการให้สัตยาบันอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศฉบับที่ 87 และ 98 ให้เกิดขึ้นภายในวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2556 ประการที่ 2 ให้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ฉบับเดียว เพื่อกำหนดความสัมพันธ์ของแรงงานทุกภาคส่วนให้มีความเท่าเทียมกันทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ในประการที่ 3 สนับสนุนบทบาท ของคณะทำงานไตรภาคีที่ประสานงานระหว่างกระทรวงแรงงานกับสหภาพแรงงาน เพื่อให้กระบวนการให้สัตยาบันอนุสัญญาทั้งสองฉบับเป็นไปด้วยความราบรื่นมากขึ้น วันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 จากนี้ไปก็เรียนเชิญ นะครับ ผู้แทนองค์กร ที่ร่วมกัน ในการดำเนินการจัดประชุมสัมมนาเพื่อผลักดัน ให้เกิดกระบวนการรับรองอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศฉบับที่ 87 และ 98 เพราะฉะนั้นเริ่มจากคุณจินโชติแสงสังแล้วก็ ถัดไปนะครับขอกราบเรียนเชิญ